การปกครองของเดนมาร์ก เดนมาร์กเป็นประเทศกลุ่มนอร์ดิก มีแผ่นดินตั้งอยู่บนคาบสมุทรจัตแลนด์ทางทิศเหนือของประเทศเยอรมนี มีพื้นที่ในประเทศราว 42,943 ตารางกิโลเมตร หรือ 16,580 ตารางไมล์ พื้นที่ทั้งหมดเมื่อนับรวมกรีนแลนด์และหมู่เกาะแฟโรคือ 2,210,579 ตารางกิโลเมตร หรือ 853,509 ตารางไมล์ มีประชากรราว 5.85 ล้านคน โดยกว่า 800,000 คนอาศัยอยู่ในกรุงโคเปนเฮเกน เมืองหลวงและยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ แบ่งเขตการปกครองแบบเก่าของเดนมาร์กมีทั้งหมด 13 มณฑล หรือ 270 เทศบาลนคร และอีก 3 เทศบาลนครที่ไม่ขึ้นกับมณฑลใด ใน ค.ศ. 1970 ถึง 2006 สามารถศึกษารายชื่อก่อนการปฏิรูปการปกครองของเดนมาร์กได้ดังภาพต่อไปนี้
การปกครองแบบปัจจุบัน คือ มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญ คือ สมเด็จพระบรมราชินีนาถมาร์กาเร็ตที่สอง ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถและเป็นพระประมุขในราชอาณาจักรเดนมาร์ก
การนับถือศาสนาของเดนมาร์กสามารถแบ่งออกได้ตามตารางต่อไปนี้
เป็นภาษาในกลุ่มภาษาเจอร์แมนิกเหนือ หรือภาษาสแกนดิเนเวีย ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยของกลุ่มภาษาเจอร์แมนิกสาขาของภาษาตระกูลอินโดยูโรเปียน เป็นภาษาราชการภาษาเดียวของเดนมาร์ก และเป็นภาษาราชการหนึ่งในสองภาษาของเกาะกรีนแลนด์และหมู่เกาะแฟโร เป็นภาษาต่างประเทศภาษาที่สองต่อจากภาษาอังกฤษที่มีการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาอย่างแพร่หลายที่สุด